สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องก็จ้อง channel เนาะครับเนาะเอามื้อนี้ก็มาอยู่กับ AMB 8เฮงกันครับผม มาอยู่กับเกม โชคลาภคูณ2เนาะครับเนาะบ่ได้เล่นโดนแล้วก็เอาจักหน้อยครับผมมื้อนี้เอาสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมก็ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่อง ก้องจ้อง channel นำเด้อครับเด้อเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะมื้อนี้ก็ ทุน287 บาทมาเบิ่งครับผม วัดดวงอีกแล้ว สเต็ปทุนน้อยเอาได้มาแล้ว5 บาท bet 7 บาท 50 สตางค์เนาะครับเนาะโอ้ยไปแบบใจเย็นๆครับผม อย่าวู่วามครับผมอย่าวู่วามทำงานใหญ่ใจตรงนิ่งเนาะครับเนาะโอ้โหไป แบบธรรมดาไปก่อนครับผม บ่ใส่ใครครับผม เนาะเอาสวยงามครับผม เขาโบนัสเสยครับผมโอ้โหสเต็ปทุนน้อยครับผมมือนี้ เอาจักน้อยจักน้อยเนาะครับเนาะมา พร้อมกันเลยยังครับผมไป คูณ8ต้องมาแล้วครับผมจังหวะนี้ เอ้ยเว้าไปครับผม โอ้ยบวกรอบหมุนหนึ่งเทียครับผม จังหวะนี้โอ้โหคิดว่าจะคูณ8โอ้ตื่นเบิดโอ้ยคูณ8มาเนี่ย คูณ8มาเนี่ยมาเนี่ยล่ะเอ้ยเอ้ยคูณ8เบาๆไปครับผมรางวัลก้อนโตไปหนึ่งที150 บาทครับผม มา ไปต่อครับผมอีกเที่ยวเดียว เออบวกรอบหมุนอีกแล้วมา สวยงาม เบาไปนะเบาไป เบาไปวัยรุ่นโอ้โห ได้มาแค่บ่เท่าใดเองได้มา183 บาทเองโอ้โห มาไปต่อครับผมเอาเข้าอีกแล้วครับผม ปาดอีหยังสิหมานปานนั่นครับผม โอ้มาตานี่ละ มันต้องแตกหลายแหละผมว่าเด้อ <laughs> เนาะ ยอครับผมยอตัวเองเอ้ยสวยงามครับผม คูณ8สวยงามครับผมโอ้ดอกนี้เอ้ยรางวัลก้อนโตไปหนึ่งที่ครับผม194ครับผมมา เอ้ย ว่าวอีกแล้วว่าวอีกแล้ว โอ้ยว่าวอีกแล้ว จังหวะนี้เอ้ยคูณ8อีกแล้ว สวยงามครับผมรางวัลก้อนโตไปอีกหนึ่งเทียครับผม มาเท่าใด222ครับผมไป โอ้ย 10 บาท บวกรอบหมุน สวยงามครับผม มา มาเมีย โอ้ย บ่คูณ 8 ได้ 2 บาท 50 มาบวกรอบหมุนอีกหนึ่งเทื่อ บวกรอบหมุนอีกแล้ว คูณ 8 จ๋า ต้องมาแล้วจังหวะนี้ เอ้ย สวยงาม รางวัลก้อนโตไปอีกหนึ่งทีครับผม เท่าไหร่ จังหวะนี้ 320 ครับผม รางวัลเมกะครับผม โอ้โห มา ได้หมุนฟรีอีกรอบหนึ่ง เอ้ย คูณ 8 ไปอีกหนึ่งที สวยงามครับผม โอ้โห มา เท่าไหร่ครับผม รอบนี้ 250 สวยงามครับผม โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าสวยงามอย่างเดียวครับผม ได้ไป 1,009 บาทครับผม โอ้โห พอคือครับผม โอ้โห ทุนแค่ 200 เนาะครับเนาะ เอา สั้นก็สิเอาประมาณนี้ก็พอเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมครับผม AMB 8 เฮงเนาะครับเนาะ เอา ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่องของจ้อง Channel นำเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็เสาร์ที่แปลว่าพอก็แล้วกันเนาะครับเนาะ